เอาเลยครับผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆคนนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้เราอยู่ใน One Punch Man กันอีกครั้งครับผมหลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยเราสุ่มตั๋วแบบบ้าคลั่งนะทำให้เราได้กาโลมาอย่างที่ผมเคยบอกน้องๆว่าไอ้กาโลเนี่ยผมจะปั้นสุดแน่นอนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมปั้นไว้ยังไม่กรอบแดงนะแต่ว่าทำเป็น5ดาวแต่ว่ายังไม่กรอบแดงพลังมันยังไม่เยอะมากคือตอนเนี้ยผมได้ลองเอาไปสู้แล้วผมรู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยตอนนี้นะมันยังไม่ค่อยมีผลในการต่อสู้ของผมมากผมก็เลยคิดว่าอาจจะยังไม่จำเป็นต้องปั้นสุดขนาดนั้นนะเพราะว่าทีมผมมันค่อนข้างโหดอยู่แล้วอ่ะคือผมเนี่ยเห็นกาหงิดเขาพลัง11ล้านน่าจะใกล้12ล้านแล้วผมตีไป12ล้านซึ่งตอนนี้เนี่ยห่างจากผมประมาณ1.9 ล้านใช่ไหมไม่ได้ครับเป็น1.9 ล้านนี่แบบเขาจะเข้าใกล้ผมเต็มทีละน้องๆฝั่งนู้นเนี่ยเขาเริ่มจะใจชื้นขึ้นมาผมเลยจะมาทำแบบนี้ครับผมคุณผู้ชมผมเลยจะมาอัพพูลิพิซันเนอร์ของผมเนี่ยขึ้น7ดาวไปเลยถ้าเกิดขึ้น7ดาวปุ๊บจะได้อัตราการลด damage เพิ่มขึ้นอีก 5% เอาง่ายๆคือถ้าเกิดแบบเราโดน skill ของฝั่งนู้นเนี่ยโดนเขาทำ damage ใส่ก็จะลดลงนะฮะคือแบบถึกขึ้นแหละเอาง่ายๆมาครับผมล่อเลยผมจะทำให้พูลิพิซันเนอร์ของผมเป็น7ดาวไปลูกพ่อ เพิ่มมาอีก 7,000 จากนั้นอัพดาวครับผมเปี้ยง เพิ่มมาอีก 60,000 มาดิครับผมตอนนี้ภูริพิซันเนอร์ของผมนี่เป็นไง เฮ้ยผมตกใจหมดนึกว่าพลังจะขึ้นอันดับหนึ่งเลยพลังเพิ่มขึ้นมาเยอะมากครับตอนนี้คือดาวตันแล้วอะโอ้โห ดาวตันเป็นที่เรียบร้อยดูโจมตีครับโจมตีอยู่ที่ 410,000นะเลือด 1.7 ล้านโอ้โหมาพลังผมตอนนี้14ล้านละเราจะฉีกออกไปเรื่อยๆเราจะยิ่งฉีกออกไปเรื่อยๆเราจะไม่ยอมให้ตามทันแน่ๆผมบอกเลยอย่างที่เห็นนะครับผมว่าภูริพิซันเนอร์ของผมเนี่ยก็7ดาวที่เรียบร้อยแล้วคือตอนนี้ตัวละคร7ดาวของผมเนี่ยมีหลักๆนะครับมี3ตัวด้วยกันนะครับจะมีราชาใต้ดินมีภูริพิซันเนอร์มีอาชูล่าคาบูโตะนะฮะแล้วก็ราชาทะเลลึกเนี่ยจริงๆก็ใกล้แล้วนะใกล้ที่จะเป็น7ดาวแล้วเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มเพิ่มก่อนฟาร์มเศษเพิ่มปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่าผมขึ้น7ดาวได้ง่ายๆแน่นะตัวนี้โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะลองไปสู้ในโหมดนี้เลยนะฮะประลอง arena ขั้นสุดยอดนั่นเองนะฮะก็คือโหมดไต่เขานะฮะมาเจอกับคนนี้ครับคนนี้ชื่อว่ามิงซึ่งต้องบอกว่าคนนี้เนี่ยประมาทไม่ได้นะเพราะว่าทีมเขานี่ค่อนข้างแน่นอยู่เหมือนกันมีกาโร่ด้วยนะแล้วก็มีนี่ครับแทงท็อปโอ้โหแทงท็อปนี่มันสร้างความป่วนมากๆเลยนะเพราะว่าแบบมันใส่เกราะให้แถวหลังแล้วแบบทีมเขามีซูเปอร์ดาร์กชายด้วยโอ้โหบอกเลยว่ามีซูเปอร์ดาร์กชายแบบนี้เนี่ยแบบมันทำให้ทีมเขาแบบ ยิ่งถึกอะแถวหลังยิ่งถึกมากกว่าเดิมอีกอะโอ้ไม่ธรรมดาอย่างนี้ผมต้องเข้าไปลองของหน่อยนะสำหรับการจัด position เนี่ยผมจะจัดประมาณนี้นะฮะให้พูลิพิซันเนอร์ไว้ข้างบนนะเพราะว่าพูลิพิซันเนอร์ผมเนี่ยจะได้ไปตัดตัวหลังฝั่งนั้นได้นะแล้วก็ที่ผมเอาคิงมายืนหน้าเนี่ยเพราะว่าฝั่งเขามีหน้ากากหวานนั่นเองนะฮะถ้าเกิดเราเอาตัว damage ไปยืนหลังเนี่ยบางทีอาจจะถูกหน้ากากหวานเขาต่อยตายได้ใน turn แรกฉะนั้นเนี่ยสังเกตว่าคิงกับเมทัลไนท์ผมจะมายืนหน้านะกาโร่ก็มายืนหน้าเหมือนกันโอเค สำหรับ combo ทีมผมนี่ก็จะประมาณนี้นะ ให้เมทัลไนท์เปิดก่อนให้มาติดกระดูกหักสีแดงครับ จากนั้นเนี่ยกาโลตามนะฮะ ให้ฝั่งนั้นติดกระดูกหักสีเหลืองนั่นเองนะฮะ จากนั้นพูริพิซเนอร์เนี่ย burst damage นะฮะ แต่ว่าฝั่งนั้นเนี่ยจะตัดลูกไฟผมได้ก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งนั้นเนี่ยเขาจะเล่นเป็นทีมไวนะ ซึ่งทีมเขาก็ไวมากๆครับ ประมาทไม่ได้ แล้วก็มีคิงผมนะที่จะ support จากพูริพิซเนอร์แต่ว่า turn แรกเนี่ยจะยังไม่มีอะไร มันจะรู้ผลตอน turn 2โอเค ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะ หรือว่าจะซิลเวอร์แฟงไว้หน้า อันนี้ไว้หลังดีให้ผมว่าเอากาโลไว้หลังดีกว่า ผมว่า line up แบบนี้น่าจะพอสู้ได้นะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปลองสู้กับคุณมิ้งกันเลยดีกว่า มาดิจาน ก็มาดิจาน เมทัลไนท์ผมเปิดก่อนนะ เมทัลไนท์ผมแบบไวสุด ไวสุดแล้ว ไวสุดแล้ว แต่ว่าฝั่งนั้นนี่ก็ไวเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ จังหวะนี้กาโลยังไงกาโล ulti มาครับผม ปั้งเข้ามา1ล้าน อุ้ยแรงอยู่นะ แรงอยู่นะ ประมาทบ่ได้ จังหวะนี้ครับแทงท็อปครับพุ่งชนมา1.7 ล้านโอ้โหเกือบตาย ดูดิสองตัวล่างผมเกือบตายโอ้แรงมาก โอ้โห โอ้โหประมาทบ่ได้เด้เนี่ย ทีมผมตายไปตัวหนึ่งแล้วอะโอ้โห ดูดิ ประมาทไม่ได้ครับ จังหวะนี้ต้องสวนคืน ต้องสวนคืน แล้วทีมผมครับ เอาล่ะ ได้เวลาพูลิพิสันเนอร์ตีไปดิ ทีมเขาเจ็บเหมือนกันนะ โอเคมา ผมคิดว่าน่าจะฆ่าได้ โอเค ทีมนั้นตายไป2ตายไป2แล้ว ทีมผมก็ตายไป1ทีมเขาตายไป3คือ turn 2เนี่ย ต้องดูนะฮะว่าเราจะฆ่าคิงเขาได้หรือเปล่า เพราะว่าคิงเขาแบบมันค่อนข้างแรงเลย ใช้คำว่าค่อนข้างแรงไม่ใช่แรงธรรมดา ค่อนข้างแรงมากๆครับผม ก็มาดิ มาดูคิงเขาครับ มาดูคิงเขา มาแล้ว โดนเท่าไหร่เนี่ย3.5 ล้านแต่ว่าดูนี่พี่มี ulti รับ ปัง โอ้โห มันยังโกงความตายได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าผมมีก๊อกซ่อง ผมมีก๊อกซ่อง เรียบร้อย โอ้โห อ๋อผมบอกเลยว่าอย่างแรง คือตัวพูริพิซันเนอร์ของทีมผมเนี่ยมันสามารถจับตายตัวหลังได้เลยนะ แต่ว่าคิงฝั่งนั้นเนี่ยเขามีโกงความตายนะจะสังเกตเมื่อกี้ คือ damage มันถึงตายแล้วแต่ว่ามันยังไม่ตายอ่ะ เออ มันมีโกงความตาย มันไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ย ไอเด็กคนนี้นะ เดี๋ยวเรามาลองสู้ใหม่อีกรอบนึงกันเลยดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เราสู้กับเซิร์ฟ 75 ไปแล้ว เดี๋ยวเรามาลองสู้กับ top เซิร์ฟของเซิร์ฟ 73 บ้างดีกว่านะ มาดู line up เขา แต่ line up เขาเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบมันยังสู้ top เซิร์ฟของเซิร์ฟ 75 ไม่ได้เดี๋ยวผมมาลองสู้กับ top เซิร์ฟของเซิร์ฟ 75 ต่ออีกรอบดีกว่า ผมรู้สึกว่าสู้กับคนนี้สนุกนะ เพราะว่าคนนี้แบบเขาพยายามบิวตัวเองเพื่อแบบมาสู้กับผมได้เรื่อยๆเลยนะ เอาละติดกระดูกหักไป 2 ตัวสวนมา1 step แล้วยังไงครับกาโลฝั่งนั้นเตะต่อยเตะต่อยเตะต่อยซอยถี่มา จังหวะนี้แต่ข้างล่างผมยังอยู่ตีสวนไปดิอุ้ยเกือบตายกาโลมันเกือบตายแล้วนั่นน่ะ พุ่งชนมา1.7 ล้านโอ้โหโคตรแรงกาโลผมเกือบแห้งแล้วอะ เฮ้ยทำไมมันมี skill อะ เฮ้ยมันก็มี skill มันก็ไม่ผิดมันก็ไม่ผิดแล้วยังไงแต่ผมยังอยู่ไงผมยังอดทนผมยังทนไหวผมยังทนไหวจังหวะนี้ครับกาโลฝั่งผมเตะมาปั้ง3 ล้านโอ้โห แล้วดูนี่ต่อยธรรมดาไปต่อยธรรมดาไปแล้วมันยังไงดูคิงผม skill ธรรมดาทีเดียวก็เสียวได้เหมือนกันนี่ไงยิงธรรมดาก็เสียวได้เหมือนกันก็มาดิครับผมเอาตายไป3ตัวครับแถวหน้าเขาตายไป3ตัวแล้วนะจังหวะนี้ยังไงครับเมทัลไนท์ผมยิงจรวด missile ซอยถี่มาบัก1.6 ล้านเจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะ ข้างล่างผมยังอยู่ไหมข้างล่างผมหายไป1ตีสวนกลับมาครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้แหละครับทีเด็ดของฝั่งเขาครับผมคิงมา3ล้านแต่ว่าผมยังไหวแล้วดูนี่ดีกว่าปัง หุยหายไปเลยคิงฝั่งนั้นหายไปเลยแล้วก็คิงผมเนี่ยเป็นไงคิงผมก็มาอยู่แล้วฝั่งนั้นเขายังยื้อเขาพยายามที่จะยื้ออยู่ครับผมแล้วมันยังไงที่ผมก็ตีไปแล้วก็ปัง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 ก็เข้าเป็นล้านอยู่เหมือนกันแหละนะ ก็ตีมาดิแล้วตีมาดิแล้วก็ไม่เจ็บอะครับไม่เจ็บแล้วเมทัลไนท์ผมยังไงเมทัลไนท์บอกว่านี่ไงยิงกระดูกแตกกระดูกขาหักไปหมด3ตัว พุ่งชนมาเลยพุ่งชนมาเลยมันก็ได้แค่นั้นมันก็ได้แค่ชนมันได้แค่ชนเท่านั้นแหละครับผมมาเรียบร้อยครับซูเปอร์ดาร์กชายไปแล้วจังหวะนี้จับทรโขงแล้วก็เปี้ยงไปเรียบร้อยครับผม สู้คนนี้แม่งมันมากเลย แล้วก็ทีมผมเนี่ยในลานประลองเนี่ยผมรู้สึกว่าผมยังโหดอยู่แต่ตอนนี้เพชรเนี่ยหมดเกลี้ยงละ มาเดี๋ยวเราลองมาสู้กับคนที่อยู่ใน top เซิร์ฟของเซิร์ฟเราบ้างดีกว่านะฮะ top เซิร์ฟของเซิร์ฟผมเนี่ยจะชื่อว่าซุยลิวซุยลิวอะไรเนี่ยเซลิวเซลิวมาเดี๋ยวเรามาลองสู้เขาดีกว่านะครับว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าก็มาดิจานก็มาดิชาม เอาล่ะทีมผมเปิดก่อน3ตัวเลยโอ้โห ทางนั้นไม่ได้หือไม่ได้อือเลยนะเนี่ยเฮ้ยมีตีสวนเหรอดูนี่ครับ combo ปัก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 2.6 ล้านครับผมเอาล่ะได้เวลาภูริพิซันเนอร์ต่อยธรรมดา2 ล้าน <laughs> เจ็บเด้เจ็บเด้นะเอาจริงๆ เขาค่อนข้างเจ็บคือกันเด้นะก็นี่ไงตีสวนไปดี เอาล่ะยังไงคิงผมได้เวลาปล่อยพลังคลื่นเต่า5 ล้านตายไป3คิงเขาก็ปล่อยพลังคลื่นเต่าคืนมาครับ3.8 ล้านไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ตีสวนไปเอามือสับคอไปเมื่อกี้ตีมาบางบอกบางว่าบางยังแก่แต่บางไหวเด้ลูกเด้อ ยิงมาดิไอ้ไงตีสวนมา <laughs> ไอตัวซอมบี้แมนเพิ่งเกิดมามันเพิ่งเกิดมามันล่วงเลยอ่ะ นี่ไง คือทีมผมเปิดก่อนคนที่เปิดก่อนมันก็จะได้เปรียบเสมอครับผมน้องๆ โอ้ มาวะ ทีมผมอย่างมาโอ้โห ได้อยู่นะคุณผู้ชม ได้อยู่นะ เนี่ยถึงแบบว่าตอนนี้พลังกายหงิดจะใกล้เราแล้วแต่ว่าแบบผมก็จะฉีกออกไปอีกจริงๆผมยัง มีตังเหลืออยู่ผมยังมีพวกแบงค์เหลืออยู่แต่ว่าเราจะเก็บไว้ก่อนให้มันแบบถึงขั้นวิกฤตจริงๆเดี๋ยวเราจะเอามาใช้เราถือว่าพลังเรานำอยู่2 ล้านใช่ป่ะแต่กายหงิดนี่ถือว่าแบบบูสต์พลังมาได้ไวเหมือนกันนะเนี่ยไม่ธรรมดาเนี่ยคนคนนี้โอ้คาดเดาอะไรเขาไม่ได้จริงๆคือช่วงเนี้ยเอาจริงๆที่แบบพลังผมขึ้นช้ามันมีเหตุผลเดียวนะเพราะว่าผมขอพูดจากใจจริงเลยผมติดสแลมดังอยู่ ไปเติมสแลมดังหมดไง <laughs> เอาละครับผมทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมา test โดยการสู้กับหายนะบุกนะฮะซึ่งเป็นการ test ที่ดีที่สุดละมาเปลี่ยนตัวละครครับผมเอา ภูริพิซันเนอร์เนี่ยมาแทนเจ้าราชาทะเลลึกเลยมาดูกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดเอาภูริพิซันเนอร์มายืนแทนราชาทะเลลึกเอาละเพื่อน Are you ready? Yeah, I'm ready. No, I'm out of the bay อะไรของผมเนี่ยบางทีผมว่าผมก็แบบ เหมือนเหวออะจริงๆเหมือนเหวออะ เอาละครับฝั่งนั้นเปิดก่อนครับสำหรับเจ้าตัว Ancient King เปี้ยง1.3 ล้านไปก่อน1.3 ล้านไปก่อนคือมันยังไม่มีเอฟเฟกต์กระดูกหักไงไม่งั้นอาจจะแรงกว่านี้เอา1.3 ล้านไปก่อนต่อสู้ได้ไม่เลวมีคนบอกต่อสู้ได้ไม่เลว เอ้ยต่อสู้ได้ไม่เลวเขาด่าผมเนี่ยเขาด่าว่าผมเลวผมขึ้นแล้ววะใจเย็นเจใจเย็นบางทีแบบเจต้องสงบสติอารมณ์ไว้ก่อน ป้าบมาจังหวะนี้ครับผมแต่ว่าดูนี่ของแท้ของขลังปัง1.7 ล้าน บอกเลยว่าเจ็บหนัก เจ็บหนักแบบว่าจับเน็ก ปับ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 ปั๊บ160,000ไม่เท่าไหร่เพื่อนเพื่อนไม่แรงอ่ะเพื่อนไม่แรงเดี๋ยวดูพี่ดีกว่าดูพูดี้พี่ซันเนอร์ของพี่ดีกว่าเมื่อกี้มันอาจจะไม่ชัดมากขอคลีหน่อยได้ไหมขอแบบคลีหนักๆขอคลีหนักๆไปพูริพี่ซันเนอร์2 ล้านไปปัง2,100,000นะครับผมไม่ค่อยแรง ทำ damage ไปทั้งหมด 54% โอ้โห พูริพิซันเนอร์แบบแรงอะถ้าเกิดไปประลองถ้าเกิดใครเลือดแบบ2 ล้านอะผมว่าเอาไม่อยู่อะผมว่าเอาพูริพิซันเนอร์ผมไม่อยู่แน่นอนแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาลองโดยการเอาไปสู้กับนี่เลยครับผมเอาไปสู้กับบอสกิลหรือว่าเจ้าบัวลอสนั่นเองนะฮะมาดูดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถทำ damage เท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้ buff มันยังเพิ่มไม่เยอะนะเนี่ยเพิ่มแค่ 19% เท่านั้นเองนะฮะก็วันนี้เป็น buff ให้กับพวกสายอาวุธด้วยไม่ได้ buff สายหมัดนะก็คือเจ้าพูริพิซันเนอร์เนี่ยจะเป็นสายหมัดนั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขอไป set item แป๊บหนึ่งนะเพราะว่า item ที่ใช้ตีโบลอสกับ item ที่ PVP เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมไป set item แป๊บ เอาล่ะครับผมเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับว่าสู้กับบอสกิลจะเป็นยังไงมาปุ๊บเมทัลไนท์ยิงกระดูกหักไปก่อนติดกี่ตัวโอ้โหติด4ตัววันนี้นี่ทำบุญด้วยอะไรเนี่ยคือแบบติด4ตัวแบบนี้โอ้โหบอกเลยว่ายิ้มออกยิ้มออกเลยครับผม ตีธรรมดาไปก่อน มา จิ้มไป จิ้มไปจากนี้ก็ ฟันมาปัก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 5 ล้านเอาจริงแรงนะเนี่ย แรงนะเนี่ย โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันเอาล่ะเมทัลไนท์ยิงไปต่อครับรอบนี้เราจะใช้ ulti เราจะ burst damage กันแล้วโอ้โห5 ล้าน 3 5 ล้าน 3เลยเหรอ5 ล้าน 3นี่ก็5 ล้าน 1โอ้โหดูคิงผมดูคิงผมดีกว่าคิงลูกรักที่ปลุกปั้นมาตั้งแต่เด็ก8 ล้าน 3โอ้โห my god oh my god ต่อยธรรมดา4 ล้าน 3ก็ได้อยู่นะครับผมจิ้มธรรมดาไปบังจริงๆบังเนี่ยมาเพื่อแจกโล่นะแจกเกราะแค่นั้นเองหน้าที่เขาไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ปาก เฉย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 ไม่เจ็บอาการมันเป็นยังไงแต่ไม่เจ็บทำไมลดเลือดลดเป็นข้อเลยวะเนี่ยนี่ขนาดไม่เจ็บนะเลือดลดเป็นข้อรอบเป็นแข้งเลยเอาละรอบนี้เราจะได้เวลาที่ต้อง burst damage เหมือนเดิมครับผม4 ล้าน 1ไม่ติดกระดูกหักไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ติดกระดูกหักไม่เป็นไรใครแคร์500พอไม่กลับนะคอนชัยแอร์ไป มา ได้เวลาต่อยตัวหน้าตายถึงตัวหลังหรือเปล่า ตัวหลังไม่ตายไม่เป็นไรครับผมเอาไว้ตายกับเพื่อน turn หน้าแล้วกัน turn เนี้ยเลี้ยงไว้ก่อน ไปปับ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 5 ล้าน แรงแรงแรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าตอนเนี้ยยังไม่ได้โชว์ฟอร์มมากเฮ้ยตายปะเนี่ย ผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะผู้ที่ Prisoner เราตายปะเนี่ยโดนถีบมาจังหวะนี้ ยังไงโอ้ยังอยู่ยังอยู่อดทนไว้ลูกพ่อลูกพ่ออดทนไว้เลือดแต่ละตัวนี่ซากมากอ่ะคือแบบจะเดี้ยงหมดละ5 ล้าน 3ก็แรงอยู่เด้อสู จากนี้ครับจากนั้นสิ เราจะ burst damage แล้วก็ heal ไปในตัวนะฮะไม่งั้นอาจจะตายเสียชีวีได้ แล้วผมก็ ปล่อยพลังไป6 ล้าน 7แรงแรง คือผมรู้สึกว่าแบบเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเคดูนี่ครับจังหวะนี้ จิ้มไปเลยครับผมให้ติดกระดูกหักสีทองจากนั้นเนี่ยราชาใต้ดินก็สะบั้นฟันคอหลุดปั๊บ5 ล้าน 1ก็โออยู่ก็โออยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเจ็บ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  เจ็บครับเจ็บครับ นี่ไงล่ะตัวหลังจะตายปะเนี่ยคุณผู้ชมผมว่าตัวหลังน่าจะตายอยู่นะคิดว่า ติดกระดูกหักไป2ตัวหลังอะ ติดกระดูกหักด้วยสวยครับผมเหมาะสมครับท่าน ปัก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 ปังมาจังหวะนี้ครับคิงได้เวลาปิด damage แล้วคิงได้เวลาปิด damage แล้วเย้ สวยตัวหลังตายหมดจากนั้นแล้วก็มาครับปูริพิซเนอร์ได้เวลาเฉิดฉายแล้วครับผมนางฟ้าแห่งวงการวันพันแมนนะ นางฟ้าเลยเรียกได้ว่าเป็นนางฟ้าแห่งวงการนี้เลย ที่ผมเอาเจ้าตัวราชาใต้ดินไว้หลังสุดเนี่ยเพราะว่าวันนี้มัน buff ให้กับมันด้วยไง แล้วก็แบบมันจะได้ combo กันได้นะ เตะแรงเตะแรงเหลือเกินเตะแรงเหลือเกิน โอเค ยิงยังไงเดียผมว่าผมยิง ulti ไปเลยดีกว่านะเผื่อติดกระดูกหักเผื่อติดกระดูกหักสวยติดกระดูกหักไม่ต้องเผื่อพอติดกระดูกหักแล้วจากนั้นก็ burst damage ได้เลยครับผม burst damage ได้เลย2ล้านโอเคไม่ได้แย่จากนั้นเนี่ย skill ธรรมดาให้ติด บทขยี้จากนั้นแล้วภูริพิซันเนอร์ก็กระโดดถีบหน้าไปเลยครับพร้อม4ล้านอุ้ยแรงแรงได้อยู่ได้อยู่ จะทำลายสถิติได้ไหมเนี่ยวันนี้ จะทำลายสถิติได้ไหมคือ buff มันยังเพิ่มไม่เยอะไงวันเนี้ย คือประเด็นคือเข้าใจไหมครับน้องๆว่าแบบ buff มันบวกแค่ 20% ไงแต่ผมก็ไปตีพวกลูกกระจอกมาแล้วนะ แต่ว่าวันนี้เราจะแบบให้ทุกคนเห็นศักยภาพที่แท้จริงของเจ้าภูริพิเสนอ ภูริพิเสนอเลย มาปัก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  ulti ไปเลยครับผมไม่ต้องโกงไม่ต้องเก็บอะไรทั้งนั้น เรามีเราใส่ไปอองออินไป มา ขอ critical 4.4 ล้าน ก็เจ็บอยู่แหละผมว่านะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงบัวลอสแบบออกมาเลยเมื่อกี้คือเจ็บไงคือเจ็บไงเจ็บหนัก ปัก4 ล้านโอเค เตะมาดิ เตะมาก็ยังเฉยๆอยู่ไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะครับ จากนั้นเราก็ไปครับผมติดกระดูกหักให้พี่หน่อยโอ้โห ดวงถ้าดวงมันจะดีขนาดนี้ล่ะก็นะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ มาดิโอ้โหวันนี้แบบติดบทขยี้รัวๆไม่ใช่ติดกระดูกหักรัวๆบทขยงบทขยี้อะไรเจเหมือนเจเหวออะปาก5.3 ล้านได้ยินเสียงป่ะเมื่อกี้เสียงกระดูกหักดังปากเลย มา ราชาใต้ดิน ราชาใต้ดินเราก็แรงแต่ถ้าเกิดผมตีช่วงเย็นๆอ่ะผมว่า damage น่าจะได้เยอะกว่านี้นะแต่ผมแบบห้าวไงน้องๆเข้าใจไหมคือคนมันห้าวห้ามไม่ไหวเธอใช่ไหมเป็นคนผลักฉัน อะไรเนี่ยบางทีก็พูดแบบเพ้อเจ้อว่ะจารเจ เอามาเด้ ก็มาเด้ ตีธรรมดาพอคิงอ่ะคิงไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเราไม่ต้องเยอะ ดู พัว พัว5 ล้าน เบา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 1 ล้าน1 ล้านเอาล่ะราชาใต้เดนปัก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 3 ล้าน 9 3 ล้าน 9ก็มาดิโบลอเตะมาจังหวะนี้ยังไง ตีส่วนไป2 ล้าน 7โอเค ขอกระดูกหักกระดูกหักกระดูกหัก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 ไม่ดูกไม่หักไม่เป็นไร ยิงธรรมดาก็ติดดูกหักได้เหมือนกัน skill ธรรมดาพอได้เวลา all in แล้วผมว่า damage รอบนี้น่าจะได้เยอะอยู่นะแต่ว่าอาจจะไม่ถึง200 ล้านนะฮะผมว่าไม่น่าถึงหรอกมั้ง เพราะว่ามัน buff มันยังน้อยอยู่ไงคือถ้าเกิด buff เยอะกว่านี้ก็ไม่แน่นะแบบมาตีตอนเย็นๆสักแบบ buff สัก 30-40% น่ะผมว่าน่าจะถึงนะฮะ น่าจะถึง200ล้านแต่ก็มาดูกันดีกว่าว่าได้เท่าไหร่ ฮึบ โอ้ย192แล้วอีกนิดเดียว เดี๋ยวตอนเย็นๆมาตีอีกรอบดีกว่าแต่ว่าวันนี้เรามา test ให้ดูโอ้โหดูดิคนนี้ได้19เราได้แบบ192ถือว่าสูสีนะฮะจบไปเรียบร้อยครับสำหรับภูริพิซันเนอร์ผม7ดาวแล้วครับผม โอ้โหดูดิ ดาวนี่เรียงกันสวยงามเดี๋ยวต่อไปทำราชาทะเลลึก7ดาวต่อนะฮะ เข้มๆบอกเลยกาโร่เอาไว้ก่อนเราอะเอาไว้ก่อนเลย เรายังไม่เท่าไหร่อ่ะ <laughs> กาโร่บอกโอ้ยอุตส่าห์แบบเปย์พี่มาตั้งหลายบาทปั้นหน่อยเหอะปั้นพี่หน่อยเหอะคือจริงๆก็พยายามปั้นอยู่แต่ว่าผมรู้สึกว่ายังไม่ให้ความสำคัญกับมันมากนะแต่ว่า ก็ปั้นอยู่แหละไม่ต้องห่วงนะน้องๆเดี๋ยวกาโร่เดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดเต็ม คือตอนเนี้ยกาโร่ของกายหงิดนี่เรียกได้ว่า2ล้านกว่าใช่ไหมเดี๋ยวผมจะตามไปให้ทัน <laughs> ตอนนี้แค่1.3 ล้านไงเดี๋ยวก่อนฝากไว้ก่อนโอเคครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ที่ Channel Maser Gamer ไว้ด้วยนะฮะกายหงิดคุณจะมาตามผมทันอย่างนั้นน่ะเหรอผมพูดตรงๆเลยนะว่าแบบ <laughs> คุณตอนนี้ก็ห่างจากผม2ล้านแล้วมันห่างมาเยอะแล้วคุณอาจจะต้องเร่งมือหน่อยนะเพราะว่าผมอาจจะแบบแซงคุณแบบผมอาจจะบูสต์พลังเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าไหร่คุณก็ไม่อาจรู้ได้นะยังไงก็แบบรีบตามมาแล้วกันนะครับคุณกายหงิดนะถึงเราจะเป็นศัตรูเกมนี้แต่ว่าไปเล่นสแลมดังกันดีกว่า <laughs> ติดเกมเกินโอเคครับลาทุกคนไปเพียงนี้ก่อนฮะแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
Whoa. Yeah. What?